แทค ภรัณยูทนไม่ไหว ท้าดวลตัวต่อตัว ไฮโซเขวี้ยงแก้วใส่หน้ารัศมีแข เหตุการณ์ที่รัศมีแขไปเที่ยวในสถานที่แห่งหนึ่ง และได้เข้าไปทักทายนักแสดงสาวคนหนึ่ง จนถูกไฮโซหนุ่มเขวี้ยงแก้วใส่ที่ใบหน้าจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งภายหลังในรายการแฉโดยมดดำคชาภา ได้เล่าถึงเรื่องนี้ว่าดาราสาวคือน้ำหวานเดอะเฟส ส่วนไฮโซหนุ่มคือแชมป์จิรัตน์เพชรนันทวงศ์จนมีเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ติดตามได้ออกมาแสดงความคิดเห็น และพร้อมใจกันติดแฮชแท็ก save รัศมีแข ล่าสุดนักแสดงหนุ่มแทค ภรัณยูก็ได้โพสต์ ไอ จี ส่วนตัวระบุว่า วัดกันไปเลยกี่ยกก็ว่าไป แฮชแท็กมันไม่แฟร์หว่าที่ทำแบบนี้ แฮชแท็กโคตรโก้เลยตอนพวกเยอะ แต่จริงๆก็โอริโอห้าบาท แฮชแท็กทีมใครไม่ต้องพูดรู้มือกันอยู่ โดยในรูปภาพมีข้อความว่าไหนๆก็ไหนๆ หนึ่งต่อหนึ่งกันเลยครับ ten fight ten เลยครับ จบๆไป หลังจากนั้นได้มีคนบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวจำนวนมาก